ไปไหนพี่ไปไหน
เราเราเราจะเรียกเราต้องตั้งชื่อกันก่อนเว้ย
อืม สองบีสาม
ผมผมชื่อแม็ก
<laughs> ชื่อจิว ไอ้วะก็วนชื่อเหมือนเดิมของเราเนี่ย ชื่ออะไรดี
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวชื่อเขียวไอ้ขาว เนี่ยรถสีน้ำเงินพอดีเลย
อืม
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่
เออ
พี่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 ชื่อแดงนะ
อ่าแดงเขียวขาว
เอาจิวจิวเขียวแล้วกันอะ
อ่าอ่า
อ่าขาว
แม่ขาวโอเค
อ่า
อย่าหลุดชื่อนะ <laughs> จบนะ โดนกระทืบฟรีนะ
<laughs> พวกเราเนวดาย
จริงพี่จะเอาพี่จะเอารถสีน้ำเงินเพราะว่าพี่จะเอาเดวดายไงมันชอบปล้นไง
ปล้นหลังเลเบลอะ ไงเดี๋ยว
ใช่ใช่ปล้นปล้นปล้นอ่าไปแถวมะม่วงก็ได้เลยมะม่วงไปอ่ะมันไกลหน่อย
อืม เลยมะม่วงไป ปล้นสมบัติเนี่ยเหรอ คนเอาสมบัติ
เอาอะไรก็ได้ลองดูสักอันนึงเอาอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยก็ไม่เคย ตังแต่ลูกน้องไป เลี้ยวขึ้นไปนี่เจอเลยนะ หรือว่าไปปล้นเหมืองดิคนเหมืองมีเพชรด้วย
พี่ว่าไม่คุ้มว่ะมันถ้าไปปล้นมันได้คิดตันฟงคิดตันฟ้าไง
อะไรอ
เราไปขายได้
จอดปล้นตรงนี้แม่งเลย มีคนด้วย สนใจปะ
ต้องต้องให้มันลงรถอะดิ
เดี๋ยวมันปล้นบนรถไม่ได้ ไปไปแอบหลังเลเบลก่อนนะไปไปเข้าหลังเลเบลก่อนเอาผ้าพันแผลก่อน
ได้เลย ต้องปล้นพวกรถสองร้อยโลใช่ไหมดีกว่า
พี่กระเป๋าอะไร
ห้าห้า
ต้องมีวอล ต้องต้องใช้รหัสวอลปล้นอะ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
ห้าเก้าห้าเก้า ห้าเก้า
ห้าสามห้าสามเอามาหกอันพอ อ้าว เข้าวอร์ไหมเราหรือไง
ได้ได้
เลขอะไรดี
ที่เมื่อกี้
ไอไอจีโน่
มีอยู่นี่หว่าใช่ปะ
มินมิโนจะอยู่
แต่มันจำได้มันจำได้
อ๋อ อ๋อ
เฮียตำรวจเจ็ด อีหยังวะ
เอา
เอา
เมื่อกี้ยังสิบเอ็ด
เรียบร้อยปล้นไม่
เล่น
คนอยู่เลย
ได้
อดเล่น
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
รอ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 ดักรอดักรอ แปดก็ปล้นเลยแล้วก็แบบไอ้นี่เลย
คอยเช็คตำรวจนะ
รู้ว่าว่าจะมีคนโดน ต้องเข้าวอเลขวอหนึ่งหนึ่งเจ็ดป่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่ะ
หนึ่งเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
อืม
แล้วขี่จะมีพิลึก
แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว
ตรงที่หาสมบัติ
มีคนเยอะเดี๋ยวพวกมันช่วย
ผลไม่อย่างเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าวอแป๊บ
ต้องบอกว่าอะไรทำมือเป็นมอม้าป่ะ
ใช่ครับ
ฮะตอนนั้นทำมือมันบอกมา
ใช่ใช่ครับเขาเขาเขาต้องคุกเข่า
ต้องต้องต้องให้คุกเข่าถ้าเกิดไม่ยอมไม่ยอมค่อยฆ่า
ใช่ใช่ถ้า ยอมก็ค่อยค่อยแทงอ่ะใช่
อ๋อมอม กระซิบนะกระซิบนะเปิดกระซิบแล้วนะ อ๋อมอม้านี่มันต้องมอม้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมไม่รู้เลยเนี่ยคิดว่าตัววาย
เข้าใจไหมแดง
เข้าใจ เข้าใจเลยเขียว
เขารับทราบเขารับทราบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามาตรงตรงนี้ตรงมอไซค์ยากอยู่นะ
โอ้เต็มเลย
เฮ้ย
ยืนอยู่คนเดียวยืนอยู่คนเดียว
เราเราจะทำพิลึกเราขี่ไปจอดเลย
เอาไงเอาไง
เอ้าขอโทษครับ ขอโทษครับ
โทษครับโทษครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่เราเอายังไงจะลงก็ลงเลยดิจะเอายังไง
นั่นดินั่นดิผมไม่
ก็ไม่รู้จะเอาคนนี้ไหมจะเอาคนนี้ไหมล่ะ
กำลังกำลังคิดอยู่
ตอนแรกพี่เห็นเป็นเป็นพี่มองไงเป็นผู้หญิงวะ
ตรง เออ
ผู้ชายเขาหยิกยังไง
ไอ้เหี้ยผมมันยาวด้วยเมื่อกี้
เออพี่มองเห็นเป็นผู้หญิงนะ พี่เลยลังเล เราไปไหนมาเล่นเลยเราเล่นเลยดิ
เอาดิ
นอกเมือง
เราเราใครเอาหมดเลย
พี่ลงเลยพี่แดงลงเลย
ได้ได้
ได้
พี่หัวหน้าพี่หัวหน้าพี่ต้องลงดิ
ไม่ไม่ไม่เลยเราต้องไปเอานี่เราไปเอางานข่าวเขาเหรอ ว่างานข่าวเราไม่คุ้มนะ
อ๋อ
ปล้นของที่ขุดสมบัติมาให้หมดเลยเราอะ ไม่ไม่ไม่ต้องปล้นคนเดียวนะต้องจบคนเดียวนะ
คนเดียวคนเดียว
อ่า จิวจกเลยเดี๋ยวพี่นี่เอง
ผมผมดึงพี่คุมเชิง
ได้ได้ได้แม็ก
โอเค
แม็กดูท่าทีไว้บนรถก็ได้
ได้
ดูทางหนีทีได้ไปด้วยนะ
ได้ครับได้ผมเหินได้อยู่อะผม
ไอ้เชี่ยตำรวจเจ็ด
อย่างวะไอ้
ไอ้เหี้ย ถ้าแล้วถ้าเมื่อกี้ปล้นไปเรียบร้อยเลยมันเจ็บ
ใช่เดี๋ยวตำรวจตำรวจออกแม่งอย่างนี้อ่ะมันมันชอบคลุมเครืออย่างเงี้ยเว้ย
ต้องต้องเก้าป่ะ
ไม่ไม่
เก้า
เราเราไม่ต้องไปขี่จากนั้นเราปุ๊บเราไปดูไกลๆดูดูไกลๆปุ๊บพอมันอยู่คนเดียวปุ๊บเราเข้าเลยพุ่งเข้าเลยเราไม่ต้องไปชะลอแบบนั้นนะ เดี๋ยวแม่งรู้ตัว
เอาชาร์จเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตำรวจมันเจ็ดไงพี่
ไม่ไม่พี่ว่าอย่าเอาสองร้อยโลสองร้อยโลมันเก็บของไว้ในรถ เอารถไอ้รถเอารถเอารถไวอ่ะที่อยู่สฟาร์มอ่ะมันไม่เก็บของไว้ในรถนะ ไปบนเขาเถอะจริง แอบแอบหน่อย เฮ้ยเอาไหมนะเอาไหมนะ
ตำรวจเจ็ด
เอา อีหยังวะ
ชี้ฝายแล้ว
เออ แล้วจังหวะคนเดียวแล้วจังหวะโคตร
ชี้ฝาย
ซิทคอมเลยด้วยดับไฟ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 
ตำรวจเจ็ด
ดับเครื่องดับเครื่อง
ไหนพี่คนเดียวอยู่ตรงไหน
นั่นดิแม่งอยู่คนเดียวด้วย
อ๋อนั่นไงนั่นไง ตำรวจเจ็ดอยู่ตำรวจเจ็ดอยู่
แล้วแม่งเดินล่อตีแล้วบ้างเลยนะ
ไอ้เหี้ยตำรวจเจ็ด
ไอ้ไอ้นี่ไหมเกาะข้างล่างไหมที่มันต้องว่ายน้ำในเกาะ
เอาไอ้เหี้ยฮอตำ ฮอตำรวจมาไงวะนะ
ไอ้เชี่ยตำรวจ
เอาแล้วแล้วฮอตำรวจมาทำไมไม่ฮอตำรวจมาทำไมวะนะ วัด
ยังเจ็ดอยู่เลยพี่
แล้วฮอตำรวจมาทำไมล่ะ เอาเอาเอา เอาตกผมปล้นเลยนะบอกนะ <laughs> อันนี้
ผู้หญิงไงผู้หญิงของพี่ แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว พี่แปดแล้ว
เฮ้ยขอป้นหน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันต้องกดตัวไหน
มอม้าครับมอม้าทำมือเป็นตัวมอม้า
โอเค อย่าเอาไปหมดนะได้ไหม
อืมนิดเดียวนิดเดียว
มีเพชรขาวอยู่สามอันอย่าเอาไปนะจะเอาไว้ตีตู้อ่ะ
จริงเหรอ
ใช
พี่ว่าไงพี่เอาเปล่าเพชรขาว
่
ให้เขาเข้าไปเลยแดง
พี่แดงเอาเปล่าพี่แดง พี่แดงเว้ย
เขียว เขียวให้เขาไปเลยเขียวให้เขาไปเลยไม่เอาไม่เอาพี่ขาไม่เอาเอาเพชรฟ้ามา
กดแล้วนะปลดแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย อย่าฆ่าผมพอ
เอาเงินมาด้วยเอาเงินมาเอาเงินมา เร็ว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 ช้าไป เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีอะไรเลยเขาไม่มีเหี้ยอะไรเลย
วิ่งวิ่งสวนออกไปทางอื่นนะ
มีมีแต่ข้าวกับเงินแดงเม็ดเดียวเอง
อย่าอย่า อย่าเรียกพี่ดิอย่าเรียกพี่ดิ
พี่แดงไงพี่แดงอะ
ไม่อย่าเรียกพี่เรียกไอ้ไปเลยจบพ้นโจนี้อย่ามีพี่
ชิบหายมีไม้มีมีวอลมาทำไม
เดี๋ยวอ่าบางบางป้ายทะเบียนเราไม่ได้ เฮ้ยข้าวเครื่องไม่เอามา
เอามาแล้วเอามาแล้ว
พอได้บท
มีมีข้าวห้า
ทางอื่นทางอื่นทางอื่น
ข้าวห้าเพชรแดงหนึ่ง แล้วก็
พี่บอกแล้วไม่สองร้อยโลอย่าไปปล้นมันมันเอาไว้ในรถพี่ว่าแล้ว
อะไรวะ ข้าวห้า
พี่อย่าเดาไม่ผิดจริงๆ
อืม
ข้าวห้าเพชรแดงหนึ่งแล้วก็เงินเจ็ดสิบแปดบาท
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวไปดูไอ้นี่
เหมืองเหรอพี่ว่าไปข้างบนไปสมบัติข้างบนดีกว่าไปสมบัติข้างบนดีกว่า
มีสองคนที่
เฮ้ยอันนี้ปล้นไม่คุ้มว่ะพี่ว่าแม่งเกลือ โทรศัพท์แป๊บนะ
จังหวะเขาจะไปตีเล่นๆตีตัวติดอะ พอแบบอยากไปเออพอตั้งใจจะไปตีไม่ได้